การแสดงชุดต่อไปก็ไม่ใช่ภาควิชาเช่นเดียวกันครับฟักแฟงครับ
ค่ะและการแสดงชุดต่อไปเป็นของกลุ่มคนกลุ่มไหนเอ่ย
เป็นกลุ่มนะครับที่เรียกได้ว่าทำงานเพื่อคณะนิเทศศาสตร์อีกแล้วนะครับเป็นการรวมตัวกันจากทุกๆภาควิชาในคณะนิเทศศาสตร์ของเรารวมตัวกันสร้างชื่อเสียงในการแสดงละครนั่นเองครับคุณครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าพวกเขานะคะเป็นส่วนสำคัญเลยหรือเรียกว่า the best เลยทีเดียวของคณะนิเทศศาสตร์ของเรานะคะ
ถูกต้อง แล้วก็ล่าสุดนะครับตอนนี้เขาก็จะมีละครนะครับเรียกได้ว่าเป็นละครการกุศลนะครับมาให้กับทุกๆท่านได้ชมกันอีกแล้วเป็นละครเวทีการกุศลที่ชื่อว่าอะไรครับแฟนครับ
ค่ะ เป็นละครเวทีที่มีชื่อเรื่องว่า Intersex นั่นเอง
Intersex ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะเรื่องราวจะสนุกสนานน่าสนใจขนาดไหนอยากจะให้ทุกท่านติดตามรายละเอียดได้ค่ะแล้วจะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่คะวูดดี้คะ
จัดขึ้นนะครับแฟนครับวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 มิถุนายนนะครับที่โรงละครมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตกล้วยน้ำไทยนั่นเองนะครับโดยสามารถนะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่
ค่ะ
Facebook นะครับละครภูก้านั่นเองนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าราคาบัตรนะครับเรื่องราวของละครที่จะให้ชมกันเนี่ยน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนสามารถเข้าไปดูได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะขอย้ำนะคะเป็นอีกหนึ่งละครดีๆจากกลุ่มละครนิเทศศาสตร์แล้วก็เป็นละครการกุศลด้วยเรียกได้ว่าได้ทำบุญด้วยรวมถึงได้ชมการแสดงดีๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับพร้อมที่จะชมละครนิเทศศาสตร์หรือยังครับ
เอาเป็นว่าฟังจากเสียงกรี๊ดของทุกท่านแล้วเชื่อว่าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับการแสดงที่สุดยอดที่สุดนะคะจากละครนิเทศศาสตร์ค่ะ
ไปชมกันเลยครับ